เป็นประวัติศาสตร์ของกระทรวงมหาดไทยครับ เมื่อมีการแต่งตั้งเสนอชื่อปลัดกระทรวงมหาดไทย เข้าสู่ที่ประชุมครม.ในสถานะที่คนที่จะเป็นตัวเต็งจะเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยอีก แปดเก้า ปีครับครับ
แต่สุดท้ายวันนี้บทจบที่ครม.ฮะคุณอนุทินชาญวีรกูลฮะ
อืม
จะมองเห็นอีกต่างแต่รัฐมนตรีว่าการเดินหน้าเสนอเข้าครม.เรียบร้อยแล้วครับ
อืม เรียกว่าเกมนี้ฟ้าผ่ากันที่กระทรวงมหาดไทยครับเพราะอะไรเพราะอีกฝั่งหนึ่งต้องการอีกคนหนึ่งครับ
ครับ
อีกคนคือเป็นเพื่อนร่วมรุ่นครับแต่อีกฝั่งบอกว่าเฮ้ยทำงานมาหนึ่งปีเนี่ยอธิบดีคนเนี้ย ฝีมือดีทำงานเข้าขาทำงานถูกทาง
ก็คือ
ทันอกทันใจ
ก็คืออธิบดีปกครอง
เป็นประวัติศาสตร์ของกระทรวงมหาดไทยครับ เมื่อมีการแต่งตั้งเสนอชื่อปลัดกระทรวงมหาดไทยเข้าสู่ที่ประชุมครม.ในสถานะที่คนที่จะเป็นตัวเต็งจะเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยอีก แปดเก้า ปีครับ
โอ้นั้นหนึ่งประวัติศาสตร์นะ
โอ้โห
อันที่สอง
อ่า
รัฐมนตรีว่าการเจ้ากระทรวงเนี่ยเขาเรียกอะไรนะมทหนึ่งอะ
ครับ มทหนึ่ง
กับปลัดเนี่ย ไปคนละทิศมองคนละทางเนี่ย
เออ
เห็นบ่อยไหม
เออรอบที่แล้วก็บ่อย
ไม่
<laughs> รอบนี้หนักกว่าอีก
โอ้โหแสดงว่าแต่ละฝ่ายนี่ power พอสมควร
ครับ
แต่สุดท้ายวันนี้บทจบที่ครม.ฮะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวง มหาดไทยรองนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูลฮะ
อืม
เดินหน้าครับถึงแม้ ท่านปลัด จะมองเห็นอีกต่างแต่รัฐมนตรีว่าการเดินหน้าเสนอเข้าครม.เรียบร้อยแล้วครับ
อืม เรียกว่าเกมนี้ฟ้าผ่ากันที่กระทรวงมหาดไทยครับ
ครับ
ตอนเช้าของวันนี้
อืม
อันสิทธิ์สัมพันธรักษ์ อธิบดีป๊อปอธิบดีกรมการปกครอง เดินทางไปทำเนียบรัฐบาลตั้งแต่แปดโมงแปดโมงกว่าๆนะเนี่ย
นี่ คือปกติแล้วเนี่ยไปครม.บ่อยนะ แต่ผู้สื่อข่าวไม่ค่อยไม่ค่อยไปสัมภาษณ์หรือว่า
อ่าอ่า
ห้อมล้อม
ใช่
แต่วันนี้ผิดปกติเพราะมีข่าวแต่เมื่อวานแล้วว่าวันนี้ครม.จะพิจารณาแต่งตั้งนะ
อ่า
ให้เป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยคนใหม่พอเดินไปเนี่ยก็ผิดสังเกตทันทีเฮ้ยเอานี่แสดงว่าเฮ้ยเข้าจริงแล้วนี่
นี่นี่นี่ มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งเออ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 
มันต้องมีอะไรสักอย่างสิใช่ไหม เออนี่
นี่ อธิบดีป๊อปอันสิทธิ์เข้ากระทรวงมหาดไทยนักข่าวก็ไปถามนี่ทราบเรื่องหรือยังว่าเขาจะแต่งตั้งท่านเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทย
เออ เหรอ
นี่อธิบดีกรมการปกครองพี่ป๊อปบอกว่า
เออ
ยังไม่ทราบเรื่องเลยวันนี้ผมมาเดินเดินทางมาที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ย
<laughs>
มาเพื่อสรุปงานเท่านั้น ไม่เกี่ยวกันเลย
มีฟัง ฟังที่ฟังเสียงก่อนที่ฟังเสียงก่อนที่
เออ
เดี๋ยวคุยกันวันสรุปงานให้ท่านครับครับ
เราเห็นว่าอายุอยู่เจ็ดปีพี่คิดว่าการทำงานยาว
โอ้ยยังไม่ผมไม่ทราบจริงๆต้องทางเรียนถามทางท่านนะครับขอบคุณมากทุกคน
ถาม ถามมาแล้วค่ะเขาบอกว่าชื่อพี่คนเดียวคนถือเอกสารมาก่อนล่วงหน้าเมื่อกี้
ขอบคุณ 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 ขอบคุณครับ
เป็นไงอ่ะนักข่าวไหม
อ่า สุดท้ายแล้ววันนี้เรียบร้อยแล้วครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอนุทินชาญวีรกูลและรองนายกรัฐมนตรี
ครับ
ชี้แจงเรื่องนี้วันนี้หลังจากประชุมครม.ท่านบอกว่ายังไงนะ
สาเหตุที่เสนอชื่ออันสิทธิ์เนี่ย
อ่า
เพราะเป็นบุคคลที่มีความเหมาะสม
อืม
ทำงานทำงานกันมาจะครบหนึ่งปี
อืม
ยืนยันว่ามาทำงานด้วยกัน
ครับ
เออเข้าใจกันไม่ใช่เข้าขา
อืม
ไม่ใช่เข้าขาซึ่งรวดเร็วทันใจด้วยกันทั้งสองฝ่าย
เออ
เข้าใจกันไม่ใช่เข้าขา
อ่า
ต่างกันนะ
อ่าอ่า
ไม่จำเป็นต้องเข้าขาเข้าใจกันหัวใจสำคัญการแต่งตั้งนายอันสิทธิ์ไม่ได้เป็นผลพวงมาจากทริป
อ่า
วี วี ไอ พี ที่เขาใหญ่เออมีภาพไหมภาพที่เขาใหญ่ตอนนั้นที่ไปเขาใหญ่อะตอน
อ่า มี วันที่เขาไปตีกอล์ฟและงานเลี้ยงสังสรรค์กันที่
ที่นายก ที่คุณทักษิณนั่นเหรอ
ชานแลนโชชานวีเนี่ย
เออ
พี่ป๊อปอธิบดีอันสิทธิ์
ก็ไปด้วย
ไปด้วย
เออ
ท่านผู้ว่าโคราชชัยวัฒน์
ก็ไปด้วย
ชื่นกุสุมก็ไปด้วยไปรับในฐานะเจ้าของสถานที่
อ๋อ เออวันนั้นไปด้วยนะ
อ่าคนไปเยอะงั้นต้องดูแล
เพราะนั้น การแต่งตั้งไม่ได้เป็นผลพวงมาจากทริป
อืม
วี วี ไอ พี ที่เขาใหญ่
อ่า
ปกติเนี่ยรัฐมนตรีมหาดไทยหรือมทหนึ่งเนี่ย
อืม
กับปลัดกระทรวงมหาดไทยอธิบดีกรมการปกครอง
ครับ
สามตำแหน่งนี้นะมทหนึ่งปลัดและก็อธิบดีกรมการปกครองเนี่ยส่วนใหญ่
อ่า อ่า
นี่เหตุผล
ครับ
ส่วนใหญ่จะเรียกกันว่าบอยแบนด์บอยแบนด์
เขาเรียกสามทหารเสือ
บอยแบนด์ เออ
สามทหารเสือ
บอยแบนด์คือเล่นเป็นทีม
เล่นเป็นทีม
หรือเวลาไปไหนเนี่ยก็จะไปด้วยกันหมดนี่เนี่ย
อืม
ปกครองปลัดรัฐมนตรีว่าการ
วันนี้เขาเสนอรายชื่อเข้าสู่ที่ประชุมครม.ว่าด้วยปลัดกระทรวงมหาดไทยล้วนๆคุณสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดเก่งเกษียณอายุสามสิบกันยายนนี้
อืม
เขาเสนอ อธิบดีกรมการปกครองสิงห์ดำรุ่นสี่สิบสองครับ
โอ้นี่ก็เสียนเจ็ดสี่
ขึ้นเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยนู่นเกษียณปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่อ่ะ
โอ้นี่ โอ้แล้วยังไงเนี่ยโอ้ยาวเลยนี่
อ่าพี่วีดูนี่นี่หกเจ็ดนะ
ครับ
เจ็ดปี
อ๋อไม่แต่ว่าอันนี้ก็สี่ต้องต่อใช่ไหมตามหลัก
อ่าปกติปลัดกระทรวงสี่ปีต่อได้หนึ่งปีต่อได้หนึ่งปี
สี่ปีแล้วต้องต่อ สองครั้ง ก็คืออยู่ถ้าอยู่ที่เดิมเนี่ยคือได้หกปี ปีที่เจ็ดท่านท่านปลัดต้องไปที่อื่นนะ
เออ และว่ากันว่ารอบนี้การแต่งตั้งไม่ธรรมดาครับ
ครับ
การแต่งตั้งรอบนี้เขาบอกว่าจะมีการสลับสับเปลี่ยนตอนนี้ตัวเต็งเก่งหนึ่งที่จะขึ้นเป็นอธิบดีกรมการปกครอง
ครับ
ถ้าฟังจากมทหนึ่งเมื่อสักครู่เข้าขากันต้องเป็นชัยวัฒน์ จุนธีรพงศ์
อือ นี่
อดีตผู้ว่าบุรีรัมย์สดๆร้อนๆที่ย้ายมาเป็นอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ต้องบอกว่าวันนี้ครม.ตั้งเฉพาะปลัดก่อน
ปลัด
แต่หลังจากนี้เนี่ยที่พี่โอพูดเนี่ย
อ่า
อธิบดีกรมปกครองจะว่าง
ใช่
และนี่คือเต็งหนึ่ง
ถ้าสามทหารเสือนะหนึ่งมทหนึ่ง
มตหนึ่ง
สองปลัดกระทรวงมหาดไทย
ได้แล้ว
สามอธิบดีกรมการปกครอง
ต้องไปไหนด้วยกันเป็นบอยแบนด์
เป็นบอยแบนด์สามทหารเสือทำงานด้วยกั้นต้องไม่เพี้ยนจากชัยวัฒน์
โอ
จุนธีรพงศ์ครับ
อันนี้มาจากไหนบุรีรัมย์ส่งเข้าประกวดเหรอ
ผู้ว่าบุรีรัมย์รอบก่อนนู้นปีก่อนนู้นและย้ายมาเป็นอธิบดีกรมป้องกันสาธารณภัย
เออ ไปดูตำแหน่งอื่นๆด้วย
อ่ะมาดูอีก
เออ
มาดูและถ้าเป็นแบบนี้
ครับ
เขาจะมีการสลับสับเปลี่ยนคนกันในมทอีกชุดใหญ่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใครจะไปแทนอธิบดีกรมป้องกันสาธารณภัยล่ะ
เมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้ใช่ไหมพอพอนั้นปั๊บมันต้องตั้ง
หมุน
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 ครับ
เขาว่ากันว่าคนที่จะเข้ารอบนี้ต้องเป็นอีกคนหนึ่งครับ
ครับ
ต้องเอาผู้ว่าบุรีรัมย์ขึ้นอธิบดีป้องกันสาธารณภัย
เออ
เห็นไหมล่ะ
ครับ
อ่า
เออ
และเขาจะมีการโยกย้ายสับเปลี่ยนกันอีกชุดหนึ่งว่ากันว่ารอบนี้ จะดึงผู้ว่าแซมเป้
เออ
ผู้ว่าแซมเป้คือผู้ว่า เชียงใหม่ครับ
ครับ
นิรัตน์ครับจะกลับมาเป็นไหนจะกลับมาเป็นอธิบดีกรมพัฒนาชุมชนสลับกับผู้ว่าเก่า
อืม ไหนอะนี่อะ
นี่ นี่นี่นี่ไอ้ ไอ้นี่ไม่ใช่เพจก่อนหน้าโน้นอ่ะเรา
เอาไปดูก่อนหน้านี้ไปดูไปก่อนหน้านี้
เราจะเห็นชัด
ก่อนหน้านี้
เฮ้ยทำไมไม่ขึ้นล่ะอ้าวนี่
เอานี่ก่อนหน้านี้
จะสลับอย่างนี้ นี่ ก็สลับอธิบดีป้องกันสาสาธารณภัยไปนฤชาโคสาศิวิไลไง
อืม ครับ
ปัจจุบันเป็นผู้ว่าบุรีรัมย์
อ่านี่นี่นี่
จะดึงกลับมาอธิบดีป้องกันสาธารณภัย
ครับ
แล้วก็จะเอาโน่นอ่ะ อนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าศรีสะเกษ
ครับ นี่
มาเป็นผู้ว่าบุรีรัมย์
อ๋อนี่สลับนี้ผู้ว่าบุรีรัมย์เนี่ยจะขึ้นอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
เออ คนอกหักคือท่านขจรศรีชวนะโนไทย
นี่ จะขยับเป็นรองปลัดเหรอ
ถูกเด้งดี
อ๋อจากอธิบดีนะ
จากอธิบดีขึ้นไปรองปลัดและปีหน้าก็เกษียณอายุราชการและใครจะมาแทนล่ะโนนเขาบอกว่าจะดึงชัยวัฒน์
เออ อธิบดีกรมส่งเสริมใครจะแทนครับนี่
เอาพี่ชัยวัฒน์ชื่นกุสมกลับกลับคืนมา
อ๋อ ชัยวัฒน์เนี่ยตอนแรกก็อ๋อข้อตอนแรกลุ้นลุ้นปลัดคนต่อไป
กรมพัฒนาชุมชน
แต่เพิ่งเพิ่งถูกย้ายไปที่โคราชไง
โคราชเอากลับมา
เอากลับมา
มาแทน
ครับ
การแต่งตั้งรอบนี้เขาบอกว่าฟ้าผ่ากันที่กระทรวงมหาดไทยครับ
อืม ครับ
เพราะปลัดกระทรวงมหาดไทยตั้งคณะกรรมการสรรหาปลัดกระทรวงพี่วีเคยได้ยินไหม
ก็เพิ่งได้ยินครั้งแรกไง แสดงว่าอะไรแสดงว่าปลัดเก่งเนี่ย
<laughs> เออ อ่า
รู้อยู่แล้วว่าลึกๆแล้วเนี่ย
อ่า
รัฐมนตรีหนูเนี่ย
ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมทหนึ่งเนี่ย
อ่า
เขาจะเสนอใคร
ใช่
รู้ไหม
รู้ ไม่ตรงกับที่ตัวเองต้องการขับเคลื่อนไง
ไม่ตรงกับที่ตัวเองขับเคลื่อน
เออ
องค์กรใช่ไหม
ใช่
แล้วทำไมไม่คุยระหว่างปลัดกับไอ้รัฐมนตรีไม่คุยกันเหรอว่าจะเอาใครไม่คุยกันเหรอแสดงว่าคุยไม่ไม่ลงตัว
เอางี้นะรอบนี้คุยกันไม่ลงตัวครับจึงมีการแต่งตั้งคณะกรรมการสรรหาปลัดกระทรวงมหาดไทยและเป็นครั้งแรก
ครับ
กระทรวงมหาดไทยเขาซุบซิบกันทั้งคลองหลอดครับ
คือคือคือพอคุยลงตัวปั๊บเนี่ยรู้แล้วว่ารัฐมนตรีหนูเนี่ยจะตั้งใคร
เออ อ่า
เกมแก้เกมของปลัดก็คือไปตั้งคณะกรรมการสรรหาขึ้นมา
ตั้งคณะกรรมการสรรหาและเอา credibility ของอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยสองท่านเข้ามาเป็นกรรมการครับ
นี่ ไปเคาน์เตอร์ เป็นเคาน์เตอร์
ใช่
เพิ่งตั้งใช่ไหม
ตั้งตั้งสดสดร้อนๆนี่แหละเขาฮือฮากันมากเลย
มีใครมาพี่โอเอา
มีนี่คนนี้ปลัดวิบูลย์สงวนพงศ์
เออ
ท่านเป็นอดีตผู้ว่าอ่างทองผู้ว่าเชียงใหม่
ครับ
เป็นอธิบดีกรมป้องกันสาธารณภัย
เออ
และเป็นอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทย
แต่งตั้งมาเป็นประธานคณะกรรมการสรรหา
เออ
ปลัดกระทรวงมหาดไทย
ใช่
ซึ่งเพิ่งตั้ง
เพิ่งตั้งสดๆร้อนๆอีกท่านหนึ่งอย่าบอกว่าคือใครปลัดอแล้วกันอ่ะท่านบอกว่าอย่าเอาเข้าไปยุ่งเลย
ปลัดอ๋อปลัดกระทรวงไหนพี่โอนี่
<laughs> ยุ่งมีปัญหา ปลัดกระทรวงมหาดไทยและ
อ๋อปลัดกระทรวงกัน
เออ
ยุคไหน
<laughs> ยุคก่อนก่อนท่านวิบูลย์อีก
ก่อนนั้นพี่พูดคนก็รู้กันหมดสิ
โอ้ยผมถามว่าได้ยินเรื่องนี้กันหรือเปล่าเขาบอกได้ยิน
เออ
แต่อำนาจการตั้งปลัดกระทรวงมันเป็นอำนาจใครคุณรู้ไหม
ครับ
ตามกฎหมายมันให้อำนาจอธิบไอ้ ไอ้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะ
เออแต่ว่ามันโดยรวมแล้วเนี่ยเวลาอำนาจรัฐมนตรีเขาจริงเนี่ยแต่ก็ต้องคุยกับปลัด ปลัด
คุยกับปลัดจริงแต่อำนาจการตั้ง
ถูกต้อง
อยู่ที่รัฐมนตรีครับ
ซึ่งรัฐมนตรีก็ทราบว่าฝั่งโน้นกำลังตั้งกรรมการสรรหา
อ่า
ก็ไม่รอแล้วฮะเสนอครม.เข้าเลยวันนี้ครับ
โอ้หักเลย หักเลยครับอย่างนี้
หักเลยครับหักเลยฮะ
อยู่กันไม่ได้ เพราะอะไรเพราะอีกฝั่งหนึ่งต้องการอีกคนหนึ่งครับ
ครับ
อีกคนคือเป็นเพื่อนร่วมรุ่นครับแต่อีกฝั่งบอกว่าเฮ้ยทำงานมาหนึ่งปีเนี่ยอธิบดีคนเนี้ยฝีมือดีทำงานเข้าขาทำงานถูกทาง
ก็คือ
ทันอกทันใจ
ก็คืออธิบดีปกครอง
อธิบดีป๊อปนี่แหละ
ป๊อปในอันสิทธิ์นี่นะ
ก็เลยตั้งขึ้นมาเลยนี่เขาบอกว่าตัวเต็งสมัยเดิม
นี่ ตัวแต่งตัวเต็งในสายปลัดเก่งนี่คือใคร
สายปลัดเก่งที่เขาให้สรรหาเขาบอกว่าอยู่ในเนี้ยครับ
อยู่ในนี้นะ
ไหนคุณลองจิ้มดูดิ อ่า
อ่า ก็น่าจะอยู่แถวนี้ นี่
อ่าอ่า
สิงห์เอาจางชัยวัฒน์ก่อนที่ไปโคราชใช่ไหม
ไม่ ไม่น่าจะใช่
ไม่น่าใช่นี่ไปโคราชไปโคราชไม่น่าใช่
อ่าไม่น่าจะใช่
แค่กลับมา
อ่า
แค่กลับมามหาดไทยเนี่ยก็สุดๆแล้วนะ
อ่า ใช่
จากผู้ว่าโคราชกลับมาเนี่ยอ่ะพรเพชรล่ะกรมเอ่อรองปลัดมทอธิบดีกรมที่ดินพรพจน์
นี่ไม่ใช่ ไม่ใช่สิงห์ดำเป็นจบวิศวะ
พรพจน์อ่ะ เออ
เออ เอาถ้ามาเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขาต้องบอกสิงห์แดงกับสิงห์ดำ
เออ
และสิงห์เหลือง
ใช่ไหม
อ่ามีที่เหลือก็เนี่ยให้จับกันสามคนนี่แหละ
คือคือฝั่งนี้ไอ้นี่รัฐมนตรีเสนอใช่ไหม
อ่า
แสดงว่าอยู่ในสองคนนี้ <laughs> ในสองคนนี้
ฝั่งนี้ก็คนรัฐมนตรี
เออคนรัฐมนตรีเหลือกันนี่
มันก็เหลือฝั่งเดียว <laughs> เหลือ
อธิบดีส่งเสริมอะ
เหลือท่านขจรนี่แหละจะขับเคลื่อนท่านขจรเข้าไปเพราะ
ครับ
คิดว่าอาวุโสแล้วเหลือเวลาราชการอีกหนึ่งปีเพราะฉะนั้นเป็นปลัดขัดตาทัพไปก่อนแล้วค่อยไปตั้งคนอื่น
เออ เออ
แต่รัฐมนตรีไม่ยอมครับไม่ยอมขนาดใสช้างเข้าคอรมอเลย
ครับ เออ
เขาอึ้งกันทั้งคอรมอละแปดปีรอบนี้ได้ซุปเปอร์สตาร์มาครับ
ครับ
ซุปเปอร์สตาร์ของกระทรวงมหาดไทยมีการขับเคลื่อนมาก่อนหน้านี้ในสมัยอนุพงษ์เผ่าจินดาเป็นรัฐมนตรีครับ
นี่ใช่ไหม ใช่ ใช่ใช่
ตั้งสี่กุมารหาญกล้าตรีคทาจักสัง
ซึ่งตอนสี่กุมารตั้งตอนนั้นก็พอทราบว่าต่อไปเส้นทางของมหาดไทยก็อยู่ในสี่กุมารหาญกล้านี่แหละ
สี่คนเนี้ย
ครับ
จะคนใดคนหนึ่งอย่างน้อยสามคนจะเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทย
อืม ครับ
คนแรกที่ตั้งนี่ผู้ว่าแซมเป้นิรัตน์พงศิษฐาวร
โอ้ นี่
ปัจจุบันเป็นผู้ว่าเชียงใหม่ครับ
ครับ
เดิม ตอนตั้งอายุ สี่สิบแปด ปีนะขึ้นรองปลัดกระทรวงขึ้นเป็นผู้ว่า
อืมอืม
บึงกาฬผู้ว่าอุดร
ครับ
คนละปีแล้วขึ้นมาเป็นอธิบดีแล้ว
เกษียณ
ปัจจุบันเป็นผู้ว่าเชียงใหม่
ซึ่งเกษียณเจ็ดห้าซึ่ง
เกษียณเจ็ดห้า
ถ้าตอนนี้คอรมอเข้าแล้วนะอันสิทธิ์ได้เป็นใช่ไหม
อืม อืม
ผู้ว่าซัมเบ้ไปไหนไปเชียงใหม่เหรอไปไปไปภูเก็ตเหรอ
ตอนนี้ไปเชียงใหม่ดึงกลับมาพัฒนาชุมชนเห็นว่า
ชุมอ๋อชุมชนเหรอ
อ่ารอบนี้ลุ้นอธิบดีกรมพัฒนาชุมชน
อ่ะอันสองข้ามไป
อ่านี่อันสิทธิ์อันสิทธิ์เนี่ยตอนนี้สี่สิบเก้านะ
อ่า
นี่อยู่เกษียณปีเจ็ดสี่อีกเจ็ดปี อีกคนหนึ่งสร้างผู้ว่าเก่าไว้สยามสิริมงคล
อืม ซึ่งตอนนั้นจำได้ไหมว่าเป็นผู้ว่าที่อายุน้อยสุดนะเมื่อก่อน
สี่สิบห้า สี่สิบหกปีครับเป็นผู้ว่าแล้ว
สี่หกปีนะ
สิงห์ดำดาวรุ่งเลย
เจ็ดเจ็ด
ผู้ว่านครพนมสองปีผู้ว่าอุดรธานีและล่าสุดเป็นอธิบดีกรมพัฒนาชุมชนเกษียณปีไหนพี่วี
เจ็ดเจ็ด
ปีเจ็ดเจ็ดอีกสิบปีครับ
โอ้โห โอ้นี่นะเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดนี้เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดอันนี้ก็เรียงกัน
อ่า อ่า และคนที่สี่สร้างไว้เป็นโฆษกกระทรวงมหาดไทย
ผู้ว่าชัยวัฒน์ ครับ ครับ
ผู้ว่าติดดินครับชัยวัฒน์ชื่นโกสุมครับ
อืม ครับ
ผู้ว่าเลยผู้ว่าปทุมอธิบดีกรมพัฒนาชุมชนและถูกพิษของผ้าไทย ย้ายไปเป็นผู้ว่าโคราช
ครับ
เกษียณปีไหนพี่วี
เจ็ดศูนย์
เห็นไหมล่ะ
โอ้ที่อ๋อถ้าผู้ว่าป๊อปท่านอธิบดีป๊อปขึ้นเนี่ยก็โอ้น่าจะลำบากแล้ว
จบเลยผู้ว่าชัยวัฒน์จบ
แต่ว่าอีกสองท่านอีกสองท่านยังมีลุ้นนะต่อนะ
เนี่ย เนี่ย
เนี่ยผู้ว่าแซมเบ้เนี่ย
ผู้ว่าแซมเบ้
กับผู้ว่าเก๋า
ผู้ว่าเก๋า
อืม
รอคิวอยู่สองคนถ้าไม่เดินสะดุดหกล้มซะก่อนคนเหล่านี้จะขึ้นเป็นปลัดกระทรวงต่อเนื่องจาก ท่านปลัดป๊อปนี่เรียกปลัดป๊อปไปก่อนนะปลัดอันสิทธิ์ครับ
เออ เรียกว่าป๊อปนะ ครับ
และภารกิจของกระทรวงมหาดไทยมันมีอะไรใหญ่
เฉพาะหน้าเนี่ย
ทำไมเขาถึงเร่ง
ก่อนก่อนหน้านี้พันธกิจไอ้สวนี่จบไปแล้วนะ
เออ อ่าอ่าอ่า
พันธกิจต่อไปที่รับผิดชอบนี่ใหญ่มาก ในทางการเมืองท้องถิ่นและการเมืองระดับชาติจะเลือกกันเดือนกุมภาไหม
นี่ โอ้ อ่า ช่วงธันวามกรากุมภานี่แหละจบ
กุมภา นี่แหละเออ
เพราะฉะนั้นภารกิจของมทไอ้ของปลัดกระทรวงมหาดไทยรอบนี้
เรื่องนี้
ทำงานเข้าขากันไม่พอต้องจัดการ
เรื่องนี้
การเลือกตั้งท้องถิ่น
อ่านะนะ
อ่าและ
ทราบอยู่แล้วนะมหาดไทยนะ
และภารกิจนี้ก็คือต้องทำให้สำลิดผลด้วยนะ
<laughs> อันที่สองกวาดล้างผู้มีอิทธิพลต้องบอกว่ากวาดล้างผู้มีอิทธิพลเนี่ยมหาดไทยเขาชูมากนะเขาชูเรื่องนี้มากนะ
พี่วีตั้งชาดา
เออ
รมชมหาดไทยเป็นผู้ปราบผู้มีอิทธิพลไม่พอนะมทหนึ่งร่วมกับกรมการปกกรมการปกครองเจ้าหน้าที่ปกครองเนี่ยออกทลายลังบ่อนเป็นละลอกละลอกคุณเห็นป่ะปะ
ครับ ครับ อ่าอ่ะพันธกิจพันธกิจสำคัญที่สามที่ที่สี่เนี่ยเป็นสิ่งที่ช่วงหลังๆเนี่ยนายกเนี่ยให้ความสำคัญมาก
อ่า อืม ถูก
ไม่ใช่มหาดไทยรัฐมนตรีหนูอย่างเดียวนะ
อ่า
นายกรัฐมนตรีเนี่ยเรื่องแก้ปัญหาหนี้สินประชาชน
อืม
และปราบยาเสพติดช่วงหลังลุกมากลุยมากนะ
นี่เขาจะ
สองเรื่องนี้เป็นปัญหาใหญ่มากนะ
ผมทราบมาว่าหนี้สินประชาชนเนี่ยเขาจะขึ้นทะเบียนคนที่เป็นเจ้าหนี้เงินกู้ด้วยนะ
ซึ่งเกี่ยวข้องมหาดไทย
จะถูก
เกี่ยวข้องมหาดไทย
โดยตรงเลย
เอาละสิเรื่องใหญ่อย่างนั้น
เพราะ ฉะนั้นปลัดกระทรวงมหาดไทยรอบนี้ที่แตกหักกันเนี่ยเขาว่ากันว่าไม่ใช่อยู่ที่เป้าหมายเรื่องคนอย่างเดียวแต่มันมีเป้าหมายเรื่อง
ครับ
พันธกิจและเป็นพันธกิจที่คนที่เป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยจะต้องทำงานชิ้นนั้นบรรลุผลเหมือนเลือกสวเปี้ยๆ
<laughs> ถือว่าเป็นสี่พันธกิจที่สำคัญของ ปลัดกระทรวงมหาดไทยคนใหม่นะครับ